ลองนึกภาพนี้ดูนะครับคือนึกภาพว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นหมอแล้วแบบอยู่ๆวันหนึ่งมันก็มีคนเอาถุงใส่ของอะไรบางอย่างมาวางไว้บนโต๊ะครับแล้วก็บอกว่าคุณหมอคะคุณหมอคะ คุณหมอต้องช่วยหนูด้วยนะคะเพราะว่าไอ้สิ่งที่อยู่ในถุงนี้เนี่ยมันกำลังฆ่าครอบครัวของหนูแล้วก็ชุมชนของหนูค่ะซึ่งไอ้ข้อความแบบนั้นมันก็ทำให้เราที่สงสัยนะครับต้องเปิดดูในถุงว่าข้างในนั้นเนี่ยมันมีอะไรครับแล้วเราก็ต้องตกใจมากเลยเพราะว่าไอ้ของที่อยู่ในถุงนะครับมันเป็นแค่เศษเหล็กเท่านั้นเองอ่ะซึ่งแบบใจเราตอนนั้นก็คงจะคิดว่าไอ้ใหญ่นี่มันบ้าไปแล้วหรือไงเศษเหล็กแค่นี้นะมันจะฆ่าคนทั้งชุมชนและหมู่บ้านของเธอได้อย่างไรนะครับผมแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็ได้ยืนกรานเป็นคำเดิมนะครับว่าใช่ค่ะคุณหมอก็ไอ้สิ่งเหล่านี้แหละมันกำลังฆ่าหนูเพราะไอ้เศษเหล็กเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเศษเหล็กผีสิงมันเป็นเศษเหล็กต้องคำสาปที่ถ้าคุณหมอไม่ช่วยหนูเอาไว้ในตอนนี้นะคะเดี๋ยวนอกจากที่มันฆ่าชุมชนของหนูแล้วเนี่ยมันอาจจะไปฆ่าคนทั่วทั้งประเทศเลยก็ได้นะคะซึ่งแบบถ้าหากเพื่อนๆได้เป็นคุณหมอที่กำลังได้ยินเรื่องราวแบบนี้อยู่เนี่ยเพื่อนๆจะทำยังไงครับ เราก็คงคิดว่าแม่นี่เนี่ยเป็นคนบ้าเสียสติไปแล้วใช่ไหมครับเหล็กบ้าผีสิงอะไรมันจะมีกันนั่นแหละคุณหมอคนนั้นก็คิดแบบนั้นเช่นกันนะครับโดยที่หารู้ไม่เลยว่าไอ้เรื่องที่ผู้หญิงคนนั้นได้พูดมาเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงครับเพราะว่าณตอนนั้นเองกับที่ผู้หญิงเขาได้มาคุยกับคุณหมอนะครับมันก็เริ่มมีคนที่ได้ไปเกี่ยวข้องกับเศษเหล็กในถุงเนี่ยได้เริ่มตายไปทีละคนสองคนละและมันก็ไม่ใช่การตายแบบธรรมดาด้วยนะคือจะเป็นการตายแบบเนื้อหลุดเวอะวะนิ้วขาดแขนขาดกันไปบ้างก็มีเลยเพราะว่าเรื่องนี้นะครับเอาจริงๆแล้วมันเป็นโศกนาฏกรรมที่น่าสลดที่สุดครั้งหนึ่งของประวัติศาสตร์มนุษย์โลกเรากันเลยทีเดียวซึ่งแบบเรื่องราวมันจะเป็นยังไงล่ะแล้วไอ้เศษเหล็กต่างๆที่ผู้หญิงคนนั้นเขาได้เอามาให้หมอเนี่ยมันคืออะไรนะครับ เราก็มาลองฟังกันเลยดีกว่าครับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary รายการที่จะนำเอาเรื่องราว dark ๆแล้วก็จังไรจากทั่วทุกมุมโลกนะครับมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังแทบทุกวันกันเลยเวลาสองทุ่มนะครับผม โดยเริ่มต้นของเรื่องน่ากลัวครั้งนี้นะครับมันก็ได้เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าแปดห้า ณ คลินิกเอกชนร้างแห่งหนึ่งยังเมืองโกยาเนียประเทศบราซิลนะครับผมที่คลินิกแห่งนั้นเนี่ยก็มักจะมีเรื่องเล่าล่ำลือของผีสิงหรือว่าอะไรแนวๆนี้แหละครับเพราะเหมือนกับว่าก่อนหน้านั้นเองนะพวกทีมของคลินิกเนี่ยก็จะย้ายออกไปจากเมืองแล้วก็ปล่อยให้คลินิกมันได้ร้างแล้วก็ทรุดโทรมอะไรแบบไม่ได้บอกกล่าวคนรอบๆเลยนะครับว่าเขาย้ายไปทำไมจนนั่นน่ะมันก็เลยได้ทำให้เกิดคำล่ำลือว่าหรือว่าคลินิกนี้เนี่ยมันจะเคยมีการฆาตกรรมโหดๆหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นไปได้ไหมที่คนในคลินิกเนี่ยเขาแอบจับคนไปทดลองโหดๆแล้วพอเขาจะโดนจับได้เนี่ยเขาก็หนีไปก่อนยังไงล่ะหรือเรื่องที่ว่าว่างๆนะครับคลินิกแห่งนี้เนี่ยมันก็จะมีเสียงร้องโหยหวนออกมา
โหยหวนออกมา
นั่นแหละครับมันก็เลยได้ทำให้ตัวคลินิกนี้เนี่ยได้ถูกทิ้งอยู่นานมากเลยโดยที่ไม่มีใครมากล้าแตะคลินิกดังกล่าวเลยนะครับเว้นแต่กลุ่มที่เขาได้เรียกตนเองว่านักล่าสมบัติไม่กลัวผีนะครับแต่อาจจะขอเรียกว่ากลุ่มโจรก็แล้วกันเพราะว่าในระหว่างเดียวกันกับที่เรื่องราวผีของคลินิกมันได้ถูกแพร่ออกไปใช่ไหมครับมันก็จะมีเรื่องราวข่าวลือของการที่ว่าคลินิกนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีพวกสมบงสมบัติอะไรซ่อนอยู่ในนั้นด้วยนะครับผมยกตัวอย่างก็อย่างเช่นพวกเครื่องมือแพทย์ต่างๆนะที่พอคนแพทย์ในคลินิกเขาได้ย้ายออกไปเขาก็ไม่ได้เอาไปด้วยนะครับซึ่งไออุปกรณ์ทางการแพทย์เหล่านี้ไม่ต้องบอกเพื่อนๆก็คงจะรู้ใช่ไหมครับว่ามันก็น่าจะเป็นอุปกรณ์ที่มีราคาแพงๆอะไรในแต่ละชิ้นอย่างแน่นอนเลยคือแบบบางชิ้นถ้าหากขายได้ดีๆเนี่ยก็อาจจะได้สักประมาณ สิบยี่สิบ ล้านเลยก็มีนะครับนั่นแหละมันก็เลยทำให้ในเวลาต่อมาไอ้กลุ่มโจรพวกนี้แหละครับก็ได้เข้ามาณยังคลินิกร้างแห่งนี้เพื่อจะหาเครื่องมือแพทย์หรือว่าสิ่งของมีค่าอะไรดังกล่าวนะครับเอาไปขายกัน ที่พวกเขาก็สอดส่องไปโดยทั่วเลยก่อนที่พวกเขาเนี่ย จะไปเจอกับเครื่องมือแพทย์อะไรก็ไม่รู้นะครับมีลักษณะเป็นแบบดุ้นใหญ่ๆขาวๆเลยซึ่งมองแวบแรกเนี่ยเขาก็ถึงกับอึ้งเลยนะครับว่ามันเป็นเครื่องมือแพทย์แบบที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนเลยแต่ที่เขาแน่ๆใจได้เนี่ยก็คือมันน่าจะเป็นเครื่องมือแพทย์ที่มีราคาอยู่พอควรเลยแหละครับพวกเขาเนี่ยก็เลยคิดจะเอาไอ้ของสิ่งนี้แหละออกไปขายนะครับหากแต่ว่ามันติดอยู่อย่างหนึ่งติดอยู่ที่ว่าไอ้เครื่องมือแพทย์ดุ้นนี้เนี่ยมันเป็นดุ้นที่แบบใหญ่มากเลยจะขนออกจากคลินิกไปแค่เพียงสองคนนะครับมันคงทำได้ยากครับ ในตอนนั้นเองเนี่ยเจ้าโจรทั้งสองก็เลยมีแผนการคิดว่าเอางี้ดีไหมเดี๋ยวเราเนี่ยค่อยๆแยกชิ้นส่วนเครื่องมือแพทย์นี้ออกไปก่อนค่อยๆเอากลับมันไปทีละชิ้นสองชิ้นหลังจากนั้นก็เอาส่วนที่มีราคาเนี่ยขายไปส่วนส่วนที่แบบดูเป็นเศษเหล็กไม่มีราคาเนี่ยก็ขายเข้าเซียงกงไปนั่นแหละครับเมื่อตกลงกันได้ดังนั้นเนี่ยเจ้าโจรทั้งสองนะครับก็เริ่มงัดแงะไอ้เครื่องมือแพทย์รุ่นดังกล่าวเนี่ยเอากลับไปที่บ้านหรือว่าฐานทัพของพวกเขาเนี่ยแหละซึ่งหนึ่งในสิ่งของที่เขางัดออกมานะครับมันก็จะมีถังเหล็กใบใหญ่ใบหนึ่งนะที่ถึงแม้โจรทั้งคู่จะไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะแต่พวกเขาเนี่ยก็มีเซนส์ว่าภายในถังแห่งนี้เนี่ยมันน่าจะต้องมีของอะไรที่มีค่ามากอยู่อย่างแน่นอนเลยนั่นแหละครับพวกเขาเนี่ยก็เลยได้เริ่มงัดถังอันนี้ออกนะครับแต่พองัดเข้าไปเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยก็เหมือนกับว่าเจ้าถังเหล็กนี้เนี่ยมันจะถูกสร้างไม่แข็งแกร่งมากคือแข็งแกร่งเพื่อป้องกันแบบการงัดหรือการพังทำลายอะไรโดยเฉพาะเลยล่ะครับทั้งสองก็เลยได้ถอยลงอย่างเหนื่อยหอบนิดๆหลังจากนั้นก็รู้สึกมีอาการแบบ ปวดขี้ขึ้นมานะฮะคือโจรทั้งสองก็หันมามองหน้ากันแบบเฮียผมปวดขี้ว่ะอีโจรอีกคนก็แบบเออข้าก็ปวดขี้เหมือนกันนะแต่ว่าข้าเนี่ยไม่ได้ปวดแค่ขี้ธรรมดานะแต่ข้ารู้สึกอยากจะอ้วกด้วยเอ๊ะหรือว่าไออาการปวดขี้ที่เราเป็นเนี่ยมันจะไม่ใช่ปวดขี้ธรรมดาแต่มันจะมีเรื่องราวของอาหารเป็นพิษเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะแบบทั้งขี้ทั้งฮากแตกเวลาเดียวกันเนี่ยมันก็ดูจะเป็นเรื่องนี้มากเลยใช่ไหมแล้วแบบไออาหารเช้าที่เราเพิ่งกินเข้าไปเนี่ยมันก็เหมือนจะเป็นอาหารที่ดูค่อนข้างสกปรกนั่นแหละครับโจรตอนแรกทั้งสองเนี่ยเขาก็คิดว่าพวกเขาอาหารเป็นพิษอะไรแบบนั้นหากแต่ว่าในเวลาต่อมานะครับมันก็เหมือนกับว่ามันจะมีอาการผิดปกติได้เกิดขึ้นกับหนึ่งในโจรซึ่งแอดจะขอเรียกว่าโจรแก่ก็แล้วกันนะครับที่เขาเนี่ยก็เห็นว่ามือของเขาอ่ะ มันเริ่มมีอาการแบบ บวมๆเป่งๆแล้วก็มีผื่นขึ้นอย่างแปลกประหลาดราวกับว่ามันเป็นแผลที่แบบเพิ่งเกิดขึ้นหลังจากการไฟไหม้อะไรแบบนั้นเลยนะครับนั่นแหละณตอนนั้นเองโจรแก่ผู้นั้นนะครับก็เลยแบบเออ ข้าขออนุญาตไม่มางัดถังเหล็กอะไรนี่แหละขอตัวไปหาหมอก่อนเองจะงัดถังอะไรก็งัดกันต่อไปแล้วกันนะซึ่งพอเขาไปหาหมอเสร็จนะครับหมอก็บอกว่าอาการที่โจรแก่ผู้นั้นได้เป็นที่มือเนี่ยมันก็อาจจะเกิดมาจากพวก ภูมิแพ้สิ่งแปลกปลอมอะไรสักอย่างหรือเปล่าก็เลยได้ให้ยาโจรแก่ผู้นั้นมาแล้วก็บอกให้เขาพักผ่อนไปสักพักหนึ่งนะครับก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยคนที่กำลังงัดถังเหล็กนั้นอยู่มันก็มีอยู่แค่โจรหนุ่มแล้วครับฮีแกก็งัดไปโป้งปางโป้งปางแต่ถังนั้นนะครับมันก็ไม่แตกออกเสียทีคืออย่างที่บอกอะว่าไอ้ถังนี้เนี่ยมันเหมือนกับสร้างมาเพื่อป้องกันการงัดออกโดยเฉพาะเลยนะครับแต่แต่ว่านั่นแหละตามภาษิตโบราณนะครับว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นครับในวันที่สามของการงัดเนี่ยก็เหมือนกับไอ้โจรหนุ่มอะมันจะโป๊กเปิดฝาถังนั้นออกมาได้นะครับส่งผลให้เขาเนี่ยได้เห็นกับของประหลาดอย่างมากเลยที่อยู่ในถังนะครับคือมันเหมือนกับจะเป็นพวกเศษเหล็กโลหะอะไรที่แบบผสมกับสารตะกั่วอะไรบ้างเนี่ยอยู่ข้างในนั้นเพียบเลยหากแต่ว่าหนึ่งในสิ่งของที่มันดูเหมือนจะจับตาจับใจชายคนนี้เป็นพิเศษนะครับก็คือ กระบอกเหล็กเล็กๆอันนึงอ่ะที่มันจะมีหน้าตาอาจจะอธิบายยังไงดี เอาอย่างนี้แล้วกันให้เพื่อนๆนึกถึงไอ้เนี่ยไอ้ตัวการ์ตูน Among Us ที่มันจะเป็นทรงกระบอกกลมๆแล้วมันก็มีกระเปาะแก้วอยู่ข้างหน้านั่นน่ะมันก็จะเป็นกระบอกที่มีหน้าตาคล้ายๆกับ Among Us อย่างนั้นแหละครับที่เมื่อมองเข้าไปในกระเปาะแก้วนะเขาก็จะเห็นกับเม็ดอะไรเล็กๆบางอย่างซึ่งไม่รู้มันเป็นอัญมณีหรือเปล่าอยู่ในกระบอกนั้นนะครับที่นั่นแหละเมื่อความเป็นอัญมณีได้แวบเข้ามาในหัวโจรหนุ่มนะครับโจรหนุ่มก็เลยได้เคาะกระเปาะแก้วนะที่แตกโป๊ะเพื่อจะหยิบเอาของข้างในออกมาแต่แต่ว่าพอเขาจิ้มนิ้วเข้าไปข้างในปุ๊บเนี่ยเขาก็พบว่าไอ้ไอ้สิ่งที่มันดูหน้าตาเหมือนอัญมณีเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ไม่ใช่อะไรมีค่ามากหรอกคือมันเป็นเหมือนกับข้าวสารปลุกเสกด้วยซ้ำทำให้เขาเนี่ยรู้สึกหัวเสียมากเลยครับกับการงัดมาแทบตายมาเจอกับข้าวสารปลุกเสกอยู่ในกระป๋อแก้วอะไรแบบนี้เนี่ยนะไอ้โจรคนนี้เนี่ยก็เลยโยนข้าวสารปลุกเสกทิ้งไปหลังจากนั้นก็หันไปทำการงัดพวกชิ้นส่วนเศษเหล็กต่อแล้วก็ไปขายพวกเซียงกังเซียงกงอะไรหรือว่าไอ้พวกที่เขารับซื้อเศษเหล็กอะนั่นแหละพองัดเสร็จเขาก็เอาไปขายตามที่เหล่านั้นนะครับซึ่งไอ้คนของเซียงกงเนี่ยก็ได้รับซื้อไว้โดยไม่ได้คิดมากอะไรครับที่เมื่อซื้อเสร็จเนี่ยเขาก็เอาไอ้เศษเหล็กเหล่านั้นน่ะไปกองกองไว้ตรงส่วนหนึ่งของมุมห้องนะครับโดยที่ไม่ได้คิดอะไรมากหลังจากนั้นก็ทำงานไปตลอดทั้งวันเลยจนกระทั่ง พอตะวันมันตกดินแล้วพ่อค้าเซียงกงคนนั้นเขาได้กลับมายังห้องเก็บเศษเหล็กนะครับเขาก็เห็นว่าไอ้เศษเหล็กทุกชิ้นที่เขาได้รับซื้อมาจากเจ้าโจรคนนั้นนะนะมันก็มีแสงเรืองออกมาราวกับว่ามันเป็นอัญมณีล้ำค่าทุกอันเลยนะครับนั่นแหละด้วยความแปลกประหลาดขนาดนี้นั่นเองนะครับไอเฮียเซียงกงคนนั้นเนี่ยก็เลยไปเรียกให้คนจากครอบครัวเขาหรือว่าเพื่อนๆละแวกบ้านอะไรที่เขาได้รู้จักเนี่ยมันดูเจ้าเครื่องเหล็กเรืองแสงแปลกประหลาดนี่กันหมดเลยนะครับผมซึ่งผลตอบรับจากชาวบ้านตอนนั้นเนี่ยบ้างก็คิดว่าหรือว่านี่มันจะเป็นเหล็กปลุกเสกจากเทพบ้างหรือบ้างก็เชื่อมันเป็นเหล็กจากมนุษย์ต่างดาวอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับผมนั่นแหละไอเฮียเซียงกงคนนั้นเมื่อเห็นชาวบ้านหรือว่าเพื่อนๆเขาหันซาแบบนี้ก็แบบอ่ะถ้าใครสนใจจะได้เหล็กอันนี้ไปเนี่ยก็หยิบไปเล่นๆสักชิ้นสองชิ้นก็ได้นะเขาไม่ว่ากันหรอกเขาใจดีเขามีเศษเหล็กเยอะอยู่แล้วแล้วประเด็นก็คือไอการเรืองแสงของเศษเหล็กนี่นะครับมันจะไม่ใช่แค่เรืองๆติดกับตัวเศษเหล็กนะแต่พอเขาแตะเศษเหล็กเสร็จแล้วเอามาจับเนื้อจับหนังดูต่อเนี่ยก็เหมือนกับว่าอะไรบางอย่างที่มันทำให้เหล็กได้เรืองแสงได้นะครับมันจะทำให้ผิวหนังของพวกเขาเนี่ยเรืองแสงขึ้นตามด้วยครับนั่นแหละมันก็เลยมีเด็กๆบางคนเนี่ยได้เอาความเรืองแสงของเหล็กอะ ไปทาหน้าทาตากันหยอกล้อเล่นหมดเลยนะครับผมก่อนที่ในเวลาต่อมานะมันจะเกิดเสียงออกมานั่นก็คือเด็กๆเหล่านั้นเนี่ยได้ฮากแตกกันเป็นแถบเลยซึ่งเรื่องเด็กอ้วกเนี่ยแอดจะขอปะเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะถ้าหากพูดไปว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรเนี่ยมันจะเป็นการเฉลยเรื่องนี้ไปหมดเลยเอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยภาพเราก็ตัดกลับมาที่ในบ้านของอาเฮียเซียงกงคนนั้นที่เขาได้รับซื้อเศษเหล็กมากันดีกว่าที่ตอนนั้นก็เหมือนเขาจะไปเห็นว่าเมียเขาเนี่ยก็เริ่มมีอาการอ้วกแตกอ้วกแตนขี้แตกไม่เป็นท่าเหมือนกันนะครับนอกจากนั้นตามบริเวณมือไม้แขนขาของเมียเนี่ยมันก็เหมือนจะมีแผลผุพองอะไรขึ้นมาคือมีอาการเหมือนกับโจรแก่คนแรกที่เขาได้เจอเลยนะคุณเมียเนี่ยก็เลยเดินทางไปหาหมอยังสถานีอนามัยท้องถิ่นครับซึ่งหมอก็พูดเช่นเคยกับที่โจรแก่คนแรกได้มาหาหมอเนี่ยแล้วก็คืออาจจะเป็นอาหารเป็นพิษหรือเปล่าหรือว่าคุณเป็นภูมิแพ้อะไรแบบนี้นะผิวตัวคุณเนี่ยถึงขึ้นผื่นยังไงล่ะหมอก็เลยแบบได้ให้ยามาแล้วก็บอกให้คุณเมียเนี่ยกลับไปพักผ่อนอะไรก่อนแล้วกันก็เลยทำให้เหมือนกับหญิงเมียนะครับก็โอเคโอเครับยามาหลังจากนั้นก็กลับบ้านไปนะครับแต่ทว่าในระหว่างที่เธอกำลังเดินทางกลับบ้านอยู่นั่นเองนะ เมียเนี่ยก็เหมือนจะไปสังเกตเห็นอะไรแปลกประหลาดของเพื่อนบ้านหลายอย่างเลยนะครับก็คือเขาพบว่าไม่ใช่ตัวเขาเองที่ได้มีอาการฮากแตกฮากแตนแบบนี้นะแต่ทว่าเพื่อนบ้านของเธอในละแวกแทบทุกคนที่เคยมายุ่งหรือว่ามาสัมผัสอะไรกับเหล็กเรืองแสงอันนั้นเนี่ยจะมีอาการแบบเดียวกันตลอดเลยครับนั่นแหละในเวลานี้เองมันก็เหมือนกับจะทำให้ผู้เมียนะครับ เริ่มเชื่อมเรื่องได้แล้วแล้วว่าไอสาเหตุของความแปลกประหลาดทั้งหมดเนี่ยมันต้องเกิดมาจากเศษเหล็กเรืองแสงแน่นอนเลยที่เมื่อคิดได้ดังนั้นนะครับผู้เมียก็รีบกลับไปบ้านหาผัวของตนเองที่เป็นพ่อค้าเซียงโกงนะบอกพี่ครับพี่เลิกแตะเศษเหล็กนั้นโดยด่วนเลยแล้วก็ห้ามแจกเศษเหล็กนั้นให้คนคนอื่นเลยนะหนูคิดว่าไอ้เรื่องความป่วยของหนูเนี่ยมันจะมีเศษเหล็กนี่แหละเป็นต้นตอนะซึ่งผัวก็แบบอ้าวชิบหายละเอาทำไมล่ะคะก็ เศษเหล็กบางส่วนนะพี่ก็ได้มีการขายไปกับพ่อค้าเศษเหล็กที่เขาอยากจะมาซื้อไปอีกทีแล้วล่ะสิแต่ว่าก็ยังขายไปได้ไม่มากนะอ๋อไม่เป็นไรครับพี่พี่รีบเก็บเศษเหล็กนั้นมาเลยเอามันเข้าใส่ถุงนะคะแล้วเราเนี่ยจะกลับไปหาหมอกันไปถามว่าไอ้เศษเหล็กเหล่านี้เนี่ยมันเป็นต้นตอของความป่วยของอีฉันหรือเปล่าให้หมอเขาเช็คดูเผื่อหมอเนี่ยเขาจะได้รู้อะไรบ้างนะครับผมนั่นแหละทั้งผัวทั้งเมียนะครับก็เลยได้เก็บเศษเหล็กดังกล่าวเข้าถุงตีรถเข้าไปยังโรงอนามัยอีกรอบครับ ก็เลยทำให้เรื่องเนี่ยมันบรรจบกับตอนแรกที่ไอ้ได้เปิดเรื่องไปว่ามันมีผู้หญิงชาวบ้านคนหนึ่งนะครับเขาได้เอาถุงพร้อมกับเหล็กประหลาดอะไรเนี่ยมาให้แพทย์ดูแล้วก็โวยวายโวยวายขอให้แพทย์ได้ช่วยเหลือเธออย่างบ้าคลั่งนะครับคือเธอไม่ได้บ้าฮะแต่เธอไม่รู้จริงๆว่าไอ้เหล็กเหล่านั้นที่เธอได้ไปโดนสัมผัสอะไรและทำให้เธอป่วยเนี่ยมันคืออะไรนะครับซึ่งแพทย์ในโรงอนามัยเมื่อได้ยินตอนแรกๆเนี่ยก็คิดว่าแบบเอ้ยเพ้อเจ้อน่ะเหล็กเนี่ยมันจะทำให้คนป่วยได้ยังไงล่ะ ผมว่าคุณผู้หญิงครับคุณอาจจะเป็นพวก tropical disease หรือว่าพวกโรคในเขตร้อนอะไรแบบนี้หรือเปล่าเอาอย่างนี้ดีกว่าผมคิดว่าโรงอนามัยเล็กๆของเราเนี่ยมันอาจจะช่วยอะไรคุณไม่ได้นะครับขอให้คุณเนี่ยไปที่โรงพยาบาลหลักๆดีกว่าผมว่าที่นั่นเนี่ยมันอาจจะมีการตรวจสอบอะไรเพิ่มเติมแล้วก็สามารถวินิจฉัยโรคของคุณได้นะครับแต่ถ้าว่าไอ้เศษเหล็กเหล่านี้เนี่ยขอให้ทางคุณคุณได้ทิ้งเอาไว้กับหมอแล้วกันเดี๋ยวหมอจะไปตรวจเลยดูอีกทีนะซึ่งเมื่อหลังจากที่คนเหล่านั้นได้ทิ้งของและเดินไปแล้วนะครับคุณหมอก็หันหน้ามาแล้วก็ยิ้มกรุ้มกริ่มแบบตัวร้ายเล็กๆครับหลังจากนั้นก็พูดขึ้นมาว่า <laughs> เจ้าคนเหล่านั้นเนี่ยมันไม่รู้อะไรเลยนะเพราะว่าภายในเศษขยะเหล่านี้เนี่ยมันก็มีใครไม่รู้มาทิ้งของหายากอยู่ในนั้นยังไงแล้วนั่นก็คือแว่นออปตัสรุ่น Spy Family ที่ได้ออกแบบมาให้เหมือนกับแว่นตาในมังงะเลยเนี่ยแหละค่ะนี่แหละหมอจะได้แต่งตัวแบบมุ้งมิ้งกับเขาบ้างละหมอนะครับก็เลยจะเอื้อมมือเนี่ยไปหยิบแว่นตานั้นมาใส่แต่ช้าฮะมันก็โดนเบรกเอาไว้ก่อนด้วยผู้ช่วยคุณหมอครับที่บอกว่าหมอหมอ มีคนไข้รออีกเยอะเลยนะนี่หมอมารักษาคนไข้ก่อนจะดีไหมทำให้คุณหมอนะครับต้องรีบชักมือออกมาแล้วก็บอกไอ้ผู้ช่วยหมอว่าเออเออเนี่ยเจ้าเอาของอันนี้ไปเก็บก่อนแล้วกันเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยข้าจะมาตรวจสอบดูข้าคิดว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างกับพวกเศษเหล็กเศษขยะอะไรในถุงนี้แน่เลยแต่ว่าเจ้าน่ะห้ามแตะของที่อยู่ในห่อเหล่านั้นเด็ดขาดเลยนะซึ่งผู้ช่วยหมอนะครับก็เอออห่อหมกไปครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ขนเอาไอ้ถุงเศษเหล็กเหล่านี้แหละออกไปข้างนอกเพื่อจะเอาไปเก็บนะครับแต่ทันทีที่ออกมานอกห้องเท่านั้นแหละไอ้ผู้ช่วยหมอก็แบบยิ้มกรุ้มกริ่มแบบคนร้ายแบบฮะ ไอ้หมอนี่คิดเลยว่าจะมาใส่แว่นตาออปตัสอะไรพวกนี้ก่อนข้าข้านะหามาตั้งนานแล้วมันไม่มีขอข้าใส่แล้วกันที่เมื่อคิดได้ดังนั้นนะครับมันก็ล้วงมือเข้าไปจ้วงไอ้แว่นตาออปตัสอยู่ในถุงแล้วเนี่ยเอาออกมาใส่ครับแต่หารู้ไหมว่าไอ้ตอนที่มันได้ยื่นมือล้วงเข้าไปเนี่ยมือมันได้ไปสัมผัสโดนกับไอ้เหล็กข้างในถุงนั่นแหละครับและนั่นแหละไม่นานนะครับไอ้ผู้ช่วยหมอคนนั้นเนี่ยก็เริ่มมีอาการแปลกๆเกิดขึ้นกับตัวเขาเองเลยครับคือปวดหัวคลื่นไส้เริ่มจะอาเจียนฮากแตกฮากพุ่งกันแล้วคือแบบอืมออปตัสเขามีลิงก์ให้สั่งซื้อง่ายๆดีๆราคาก็ไม่ได้แพงมากเลยแถมยังมีส่วนลดให้มันไม่ไปซื้อมันชอบไปจกขโมยของเอานั่นแล้วครับก็เลยต้องเจอแบบนั้น และนั่นแหละครับหลังจากที่ผู้ช่วยเริ่มมีอาการฮากแตกฮากพุ่งกันไม่นานนะไอ้มือของผู้ช่วยที่มันได้ไปสัมผัสโดนกับเหล็กนะมันก็เริ่มมีอาการแบบเป็นแผลผุพองขึ้นมาเหมือนไฟไหม้แล้วก็ลอกแล้วครับจนต้องร้องเจี๊ยกเนี่ยไปขอให้คุณหมอได้ช่วยเหลือเลยซึ่งนั่นน่ะมันก็ทำให้คุณหมอได้เห็นแล้วว่าไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้วไอ้เรื่องเหล็กเรืองแสงนี่เนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่น่ากลัวเกินกว่าที่เขาได้คาดการเอาไว้นะครับซึ่งเมื่อคุณหมอได้คิดได้แบบนั้นเนี่ยคุณหมอนะครับก็เลยได้โทรหาศูนย์แพทย์ใหญ่ที่เหมือนจะมีนักพิษวิทยาอยู่นะครับก็จะไปสอบถามว่าไออาการแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรนะแต่ยังไม่ทันที่คุณหมอจะอธิบายเลยนะครับว่าอาการของคนไข้เขาเนี่ยมันมีอย่างไรไอแพทย์ทางทีมพิษวิทยานั้นเนี่ยก็ได้อธิบายมาถูกต้องหมดแล้วครับว่าเออวันนี้เนี่ยมันมีคนได้เข้ามาแล้วบอกว่าคลื่นไส้ปวดหัวฮากแตกฮากแตนหลังจากนั้นเนี่ยก็มีอาการผิวหนังผุพองขึ้นมาคล้ายๆกับแผลไฟลวกใช่ไหมซึ่งเมื่อเขาพูดมาแบบนี้นะครับคุณหมอก็แบบตกใจมากว่าโอ๊ยแล้วไอ้พวกนักพิษวิทยาเหล่านี้เขารู้มาได้ยังไงนะครับซึ่งนักพิษวิทยาก็บอกว่าก็รู้นะสิเพราะว่าไอ้สิ่งที่คุณหมอได้โทรมาบอกเขาในวันนี้เนี่ย มันไม่ใช่รายแรกแต่เป็นรายที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้คือเหมือนกับว่าก่อนหน้านั้นมานะครับไอ้นักพิษวิทยาเขาเนี่ยเขาก็ได้รับโทรศัพท์จากโรงอนามัยหลากหลายแห่งอะที่ก็ได้โทรมาแจ้งถึงอาการของคนไข้ที่มีลักษณะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับจนกระทั่งนั่นแหละนักพิษวิทยาคนนั้นนะครับเขาก็เริ่มนึกไปถึงอาการของสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า พิษจากการโดนกัมมันตภาพรังสีนะครับคืออาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าไอ้เหล็กชิ้นดังกล่าวเนี่ยมันจะมีการปนเปื้อนจากพวกกัมมันตภาพรังสีอะไรอยู่นะครับซึ่งเมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วก็นักพิษวิทยาเหล่านั้นเนี่ยก็ได้โทรไปแจ้งกับพวกกรมพนักงานสิ่งแวดล้อมอะไรของประเทศแล้วล่ะครับเพื่อจะให้พนักงานสิ่งแวดล้อมเหล่านั้นเนี่ยเขาได้เข้ามาตรวจครับซึ่งนั่นแหละมันก็ทำให้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับก็คือไอ้ตอนที่เจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อมอะไรเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมีการใช้เครื่องมือตรวจจับกัมมันตภาพรังสีนะที่ให้เพื่อนๆนึกถึงพวกเป็นเครื่องมิเตอร์อะไรสักอย่างแล้วกันที่พอถ้าหากเราเดินเข้าไปใกล้ๆกับโซนที่มีกัมมันตภาพรังสีนะครับไอ้เครื่องนั้นเนี่ยมันก็จะสั่นปุ๊บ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 ขึ้นมานั่นน่ะแล้วตอนที่พวกนักสิ่งแวดล้อมอะไรเขาเข้ามาในเมืองนี้นะครับก็เหมือนกับไอ้เครื่องมันจะสั่นแรงมากเลยคือสั่นขนาดที่ตอนแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่คิดว่าเครื่องมันเสียนะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยลองเช็คดูใหม่แล้วก็ปรากฏว่าเฮ้ย มันไม่เสียแต่ว่าแรงของกัมมันตภาพรังสีในเมืองนี้เนี่ยมันได้รุนแรงมากนะครับเขาก็เลยเดินตามเจ้าเครื่องนี้ไปจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยเครื่องมันก็ได้นำเขาไปถึงไอ้โรงอนามัยดังกล่าวที่เมียของเฮียเซียงกงคนนั้นน่ะได้เอาเศษเหล็กไปฝากไว้กับคุณหมออย่าจำได้ไหมซึ่งก็โชคดีมากนะครับที่เจ้าหน้าที่ตอนนั้นเนี่ยเขาได้เดินทางมาถึงยังโรงพยาบาลก่อน เพราะเหมือนกับในขณะนั้นเองไอ้คุณหมอที่เขาได้รับเศษเหล็กอันนี้ไว้ตั้งแต่ตอนแรกอะหมอก็เริ่มกลัวแล้วก็วิตกจริตมากแล้วว่าเดี๋ยวเศษเหล็กเนี่ยมันจะฆ่าเขาหรือทำร้ายคนในโรงพยาบาลอะไรต่อหรือเปล่าหมอก็เลยได้โทรเรียกให้พนักงานดับเพลิงนะครับได้มา เก็บเจ้าเศษเหล็กพวกนี้จะเอาไปทิ้งที่ไหนก็ได้แล้วแต่พนักงานดับเพลิงนะครับที่ถ้าหากหมอได้ทำแบบนั้นไปแล้วก็เองเอ้ยชาวเมืองได้กลายเป็น Resident Evil แน่เลยพนักงานสิ่งแวดล้อมคนนั้นนะครับก็เลยได้หยุดการที่หมอเนี่ยจะให้คนดับเพลิงเอาเหล็กไปแบบกำจัดทิ้งอะไรแบบไม่ถูกวิธีไว้ก่อนเลยหลังจากนั้นก็ค่อยมาสืบดูต้นตอว่าไอเศษเหล็กเหล่านั้นเนี่ยมันมาจากไหนนะครับและนั่นแหละครับจากการสืบสวนนี้เนี่ยมันก็ได้ไปลงเอยที่คลินิกแห่งนั้นซึ่งมันได้ปิดตัวไปในตอนแรกอ่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ของสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็เข้าไปตรวจดูข้างในนะครับและโอ้โหเฮ เขาก็พบว่าข้างในคลินิกนั้นนะครับมันได้มีเบาะแสอะไรอื่นๆอยู่อีกเพียบเลยก็คือเพื่อนๆยังจำได้ไหมตอนแรกที่เขาได้แกะไอ้ถังอะไรไม่รู้แล้วเขาเจอแบบเม็ดอะไรขาวๆซึ่งบอกว่ามันคล้ายๆกับข้าวสารปลุกเสกนั่นน่ะเอาจริงๆแล้วมันไม่ใช่ข้าวสารปลุกเสกนะครับแต่ว่ามันเป็นหนึ่งในกากขยะกัมมันตภาพรังสีที่สมัยก่อนเนี่ยไอ้คลินิกเหล่านี้ครับมันเป็นคลินิกทางด้านรังสีวิทยาไงเขาก็ใช้ไอ้กัมมันตภาพรังสีเนี่ยในการรักษาคนไข้แต่เหมือนกับพอคลินิกได้ปิดตัวไปแล้วเขาย้ายออกไปเนี่ยพวกเศษขยะกัมมันตภาพรังสีต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้ถูกกำจัดออกไปด้วยครับก็ทิ้งไว้อยู่ตรงนั้นแหละจนกระทั่งมันมีโจรมือบอนสองคนนะครับได้ฉกนำเอาออกไปโดยที่ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรคิดซะว่ามันเป็นข้าวสารปลุกเสกอะไรซึ่งเอาจริงๆแล้วไอ้ข้าวสารปลุกเสกมันเป็นสารที่เรียกว่าซีเซียมคลอไรด์นะครับ หรือว่ากัมมันตภาพรังสีรุนแรงอย่างหนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้ใช้ในการแพทย์แล้วนะเนื่องจากว่าเขาไปค้นพบว่ามันจะมีพิษอย่างร้ายแรงมากถ้าคนที่โดนสัมผัสไปมากพอควรเนี่ยไอ้สิ่งนี้นะครับมันก็จะสามารถฆ่าคนได้เลยนะแล้วประเด็นก็คือเจ้าสารนี้เนี่ยมันยังสามารถละลายไปในน้ำหรือว่าลอยไปในอากาศได้อย่างง่ายดายด้วยหรือในกรณีที่มันไปสัมผัสกับสิ่งไหนสิ่งใดนะครับเจ้ากัมมันตภาพรังสีเนี่ยก็จะไปติดกับสิ่งของเหล่านั้นนะครับจนกระทั่งทำให้สิ่งของชิ้นที่โดนติดเนี่ยกลายเป็นตัวนำพิษไปด้วยเลยนะครับแต่ทว่ามันก็จะมีเอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่งของของสิ่งนี้ไงก็คือมันจะเรืองแสงได้นะครับนั่นแหละแล้วเพื่อนๆลองนึกดูสิว่าไอ้เด็กที่เขาเข้าใจผิดคิดว่าไอ้สารเรืองแสงนี้เนี่ยมันเป็นของเล่นแล้วเอาไปทาหน้าทาตาตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับนั่นแหละเขาก็มีอาการฮากแตกฮากแตกแล้วก็ตายไปในที่สุดเลยนะส่วนไอ้โจรสองคนตอนแรกที่ขโมยอุปกรณ์ไปแล้วพยายามไปงัดน่ะมือเขาก็ไปโดนกับกัมมันตภาพรังสีนะครับคือมีโจรคนหนึ่งเนี่ยต้องมือนิ้วขาดไปเลยส่วนอีกคนนะครับก็แขนขาดไปทั้งแขนเลยนอกจากนั้นชาวบ้านต่างๆที่โดนกัมมันตภาพรังสีเยอะเนื่องจากไปเก็บเหล็กจากเซียงกงอ่ะเอามาสะสมเล่นที่บ้านนะครับก็ว่ากันว่าบางคนเนี่ยก็เริ่มผมร่วงบ้างเริ่มมีแผลผุพองตามเนื้อบ้างหรือถ้าหากใครที่โดนเข้าไปหนักๆหน่อยเนี่ยก็ว่ากันว่าปัสสาวะและอุจจาระของเขาที่ได้ออกมานะครับมันจะมีกัมมันตภาพรังสีปนเปื้อนขนาดว่าเป็นพิษสามารถไปฆ่าคนอื่นได้ตายตามๆกันอีกเยอะเลยอ่ะคือแบบใครจะไปคิดใช่ไหมครับว่าแค่เยี่ยวแค่ครี่คนเนี่ยมันก็ใช้เป็นอาวุธร้ายแรงได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ทำให้แอดคิดอะไรพิเรนพิเรนไปอย่างหนึ่งได้นะว่าแบบไอ้คนเหล่านี้ไหนๆโดนกัมมันตภาพรังสีมันจะตายแล้วใช่ไหมมันก็จะมีการแบบไปแก้แค้นคนที่มันเกลียดโดยการเอาฉี่กัมมันตภาพรังสีไปยิงใส่หน้าอะไรแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่เอานะครับแอดเบียวเกินไปแต่ก็นั่นแหละครับแอดก็เชื่อว่ามันคงจะทำให้เพื่อนๆได้เห็นกันแล้วใช่ไหมว่ากัมมันตภาพรังสีชนิดนี้เนี่ยมันร้ายแรงขนาดไหนครับหากแต่ว่าปัญหามันยังไม่จบแค่นี้นะเพราะเพื่อนๆยังจำได้หรือเปล่าครับไอตอนแรกๆที่แบบพ่อค้าเซียงกงเขาได้รับเอาเหล็กเรืองแสงนี้มาแล้วก็ได้มีการไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านต่างๆนานาได้เก็บไปใช้เป็นของสัมมนาคุณอะไรกันนะนั่นนะครับในตอนนี้เนี่ยพวกเขาก็ไม่รู้แล้วนะครับว่าไอ้เหล็กต่างๆเนี่ยมันได้กระจัดกระจายไปอยู่ตรงส่วนไหนของเมืองบ้างแล้วซึ่งนั่นแหละมันก็เลยทำให้เกิดมหากาพย์ครั้งใหญ่ของเมืองนี้เลยคือเหมือนกับว่าทางบราซิลในตอนนั้นนะครับจะต้องสั่งการปิดเมืองเนี่ยพร้อมกับอพยพผู้คนน่ะออกจากทั้งเมืองให้ทิ้งบ้านแล้วก็ทรัพย์สินอะไรในบ้านไปเลยคือไม่สามารถเอาของรักของหวงติดตัวไปด้วยนะเพราะเขากลัวแบบไอ้ของรักของหวงเหล่านั้นเนี่ยมันจะไปโดนกับสารกัมมันตภาพรังสีอื่นๆแล้วก็แบบไปกระจายพิษส่งต่อให้ได้อีกพวกเขาเนี่ยก็เลยต้องเริ่มกำจัดสิ่งต่างๆรวมถึงพังบ้านลงถึงหลายหลังเลยนะโดยว่ากันว่าไอ้จำนวนขยะกัมมันตภาพรังสีที่พวกเขาสามารถเก็บมาได้จากเหตุการณ์นี้ทั้งหมดเนี่ยมันจะสามารถเอาไปบรรจุอยู่ในรถบรรทุกที่เต็มๆคันได้ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบห้าคันกันเลยทีเดียวคือคิดดูสิว่ามันเยอะขนาดไหนนั่นแหละครับก็เลยทำให้เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในโศกนาฏกรรมนิวเคลียร์ที่แบบร้ายแรงครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยนะหากแต่ว่าเรื่องที่น่าเจ็บปวดก็คือจริงๆแล้วนะครับไอเหตุการณ์นี้เนี่ยมันจะสามารถป้องกันได้แค่นิดเดียวครับก็คือเหมือนกับว่าไอคลินิกเคมีบำบัดอะไรนั่นน่ะในตอนที่เขาจะปิดตัวลงตอนแรกนะมันก็ไม่ใช่ว่าคนในคลินิกเนี่ยไม่รู้หรอกว่ามันมีเศษขยะกัมมันตภาพรังสีอะไรอยู่และพวกเขาเนี่ยก็จะพยายามเอามันมากำจัดทิ้งแล้วด้วยหากแต่ว่าเหมือนกับในตอนที่ปิดคลินิกอ่ะมันจะมีพวกทีมก่อสร้างก่อสร้างอะไรที่หมอกับทีมคลินิกก็ไม่ถูกกันเรื่องกฎหมายไงก็เลยได้ทะเลาะกันจนกระทั่งไอ้ทีมก่อสร้างนะก็โทรให้ตำรวจเรียกมาจับหมอคลินิกไปด้วยข้อหาบุกรุกนะครับนั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้ขยะกัมมันตภาพรังสีพวกนั้นเนี่ยก็ยังได้ถูกทิ้งอยู่ในตัวตึกนั้นแบบไม่มีคนรู้เลยว่ามันจะสามารถก่อให้เกิดเป็นโศกนาฏกรรมวายป่วงได้เสียขนาดนี้นะครับที่เมื่อฟังถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ยแอดก็นึกถึงพวกคนไทยหลายๆคนเลยนะที่พอไปเจอเลยแปลกๆนะก็จะอู้อุ้ยนี่มันเป็นเทพารักษ์มานี่มันเป็นพลังของพญานาคอะไรแล้วก็ไปจับเอาน้ำเหล่านั้นเนี่ยมาอาบน้ำอาบตัวกันนะครับระวังนะเดี๋ยวมันจะมีกัมมันตภาพรังสีแทรกอยู่แต่เอาเป็นว่าถ้าหากใครมีเรื่องอะไรเด็ดๆอยากจะให้แอดเล่าแบบนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันมาได้ที่ด้านล่างเด้อและสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย